ถึงแม้จะมีโซ่ทองคล้องใจถึง2คนแล้ว แต่คุณพ่อฟลุ๊คจิระและคุณแม่แอปเปิลก็ยังเติมความหวานให้กันอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดวันเกิดของฝ่ายหญิงอายุครบรอบ 33 ปี หนุ่มฟลุ๊คเลยขอเอาใจภรรยา โดยการสั่งลูกโป่งมาตกแต่งบ้าน เนรมิตเป็นปาร์ตี้วันเกิดธีมสีชมพูกันแค่ในครอบครัว เนื่องจากสถานการณ์โควิดโดยหนุ่มฟลุ๊คเองก็อวยพรให้คุณแม่คนสวยว่า ขอให้สวยแซ่บแบบนี้ตลอดไป พร้อมแอบหยอดเรื่องลูกคนที่3 แต่สาวแอปเปิลขอเบรกว่าเอา2คนนี้ให้รอดก่อนจ้า
Birthday girl.
เมื่ออายุของฉัน 33
Happy birthday
อ่ะ
Day to you.
Happy birthday
จุดเทียนก่อนจ้ะ
Day to you.
to you นี่ไงเทียนจุดมาแล้ว Happy birthday Happy birthday ลูกๆหายไปใหม่หมดแล้วไม่เป็นไรก็
Happy birthday, happy birthday.
คนหนึ่งไปกินข้าว
เหลือแค่
คนหนึ่งไปละ
ไม่เป็นไร Happy birthday
Happy birthday to you
ครบรอบ 33 ปีแล้วนะคุณแม่
13
ป๊าป๊าขอให้คุณแม่สวยแซ่บขึ้นทุกวันทุกวัน
ค่ะ
มันมากมัน
ลูกคนที่ 3ยังไม่ต้องคิดตอนนี้
โอ้ย
เอาสองคนนี้
ให้รอดก่อนนะ
ให้รอดก่อนนะครับนะ
เป่าเค้ก
ขอให้มีความสุขมากนะเมีย อธิษฐานว่าอะไร
เร็ว
ไม่บอก
สมความปรารถนาแล้วให้แฟนจุ๊บทีหนึ่ง สมความปรารถนาแล้ว
เหมือนไล่มนต์เลยอะ โอ้ของฉันของฉัน
เฮ้ย เทียนไม่ดับเอาดับ